ชิมสิอร่อยปะเนี่ย
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าไม่ให้มานั่งกินข้าวแถวนี้ ทีนี้แกรู้แล้วหรือยังว่าที่นี่ใครใหญ่อยากทำงานอยู่ที่นี่แกก็ต้องประจบฉันเข้าไว้ยืนบื้ออยู่ทำไมเล่าไป ฉันบอกแล้วใช่ไหม ว่าไม่ให้มานั่งกินข้าวแถวนี้ถ้าลูกค้าผ่านไปมาเห็นจะว่ายังไง
แต่นี่ประตูหลังบริษัทนะคะ มีแต่พนักงานเข้าออก ไม่มีลูกค้านะคะ
เธอกล้าเถียงฉันเหรอ
หยุดนะ
สวัสดีค่ะคุณไอซ์วันนี้เข้าบริษัทด้วยเหรอคะ
พวกเธอสองคนมีเรื่องอะไรกัน
ไม่มีอะไรหรอกค่ะฉันแค่จัดระเบียบสั่งสอนนิดหน่อยอะค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร
เป็นพนักงานใหม่ค่ะฉันเพิ่งรับเข้ามาทำงานยังไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรยังต้องสั่งสอนอีกเยอะค่ะ ทีนี้แกรู้แล้วหรือยังว่าที่นี่ใครใหญ่ ฉันคือคนที่เจ้านายรักและเชื่อทุกอย่างถ้าแกเนี่ยอยากทำงานอยู่ที่นี่ได้เงินเดือนดีๆแกก็ต้องประจบฉันเข้าไว้เข้าใจไหมยะ เอ้า ยืนบื้ออยู่ทำไมเล่า ไปเก็บข้าวกล่องของแกแล้วก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อยด้วย ไป
เข้ามาได้ มีอะไร
คุณไอซ์คะสงสัยเราต้องรับสมัครพนักงานเพิ่มค่ะ
แต่เราเพิ่งรับพนักงานไปเมื่อ3 เดือนที่แล้วไม่ใช่เหรอครับ ผมก็เพิ่งอนุมัติให้คุณรับพนักงานใหม่ตั้ง10 คนไม่ใช่เหรอ
คนพวกนั้นทยอยออกกันหมดแล้วค่ะคุณไอซ์ตอนนี้เหลือไม่กี่คนเองค่ะ
ทำไมถึงลาออกบ่อยจัง
เด็กรุ่นใหม่ก็แบบนี้แหละค่ะคุณไอซ์ไม่ค่อยสู้งานนี่ขนาดว่าแอนเนี่ยคัดคนแล้วคัดคนอีกนะคะก็ยังไม่ทนเลยค่ะ
งานของบริษัทเราขาดกำลังคนไม่ได้ ไม่งั้นจะส่งของให้ลูกค้าไม่ทัน
ถ้าอย่างนั้นแอนเปิดรับสมัครพนักงานใหม่เลยนะคะ
ก็คงต้องเป็นแบบนั้น
เอาแบบนี้ดีไหมคะคุณไอซ์เราเปิดรับสมัครพนักงานใหม่เรื่อยๆคนไหนลาออกเราก็เอาคนใหม่มาเสียบแทนเลยแอนไม่อยากให้บริษัทของเรามีปัญหาค่ะ
อืม งั้นคุณแอนก็จัดการได้เลย
ได้ค่ะคุณไอซ์ ยืนมองอะไร
เราสมัครพนักงานเพิ่มอีกแล้วเหรอคะ
เอ้า ก็ใช่อะสิ มีคนลาออก ฉันก็ต้องรับสมัครพนักงานเพิ่ม เนี่ย จะถามมากทำไมฮะ หรือว่าอยากโดนไล่ออก
โอ๊ยไม่ค่ะ ไม่เอาค่ะ
วันนี้เงินเดือนออก อย่าลืมว่าต้องหักเงินให้ฉัน 30%
คุณแอนคะ ถ้าคุณแอนหักเงินฉัน ฉันก็เหลือเงินไม่เท่าไหร่เองนะคะ
ไม่พอใจเหรอ ไม่พอใจก็ลาออกไปสิ มีคนอยากเข้ามาทำงานที่นี่เยอะแยะ ฉันขาดแกคนเดียวอ่ะ ฉันไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าแกไม่ได้ทำงานที่นี่อ่ะ คงลำบากแย่ จะหนีไปไหน เอาเงินมาให้ฉันก่อน
คือฉันยังไม่ได้ถอนเงินเลยค่ะ
แกนี่มันไม่รู้หน้าที่เลยนะ
คุณแอนคะ ตอนนี้ธนาคารก็ปิดหมดแล้ว งั้นให้ฉันโอนเงินผ่านแอปธนาคารได้ไหมคะ
โอนเงิน ก็มีหลักฐานนะสิ สวัสดีค่ะเฮีย แอนกำลังจะโอนเงินให้เฮียอยู่พอดีเลยค่ะ เฮียรอแป๊บหนึ่งนะคะ ฉันไม่เบี้ยวแน่นอนค่ะเฮีย สวัสดีค่ะ เออ โอนก็ได้ แต่แค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะ
ค่ะ
เร็วๆ
นี่ค่ะ 3,000ค่ะคุณแอน
ตอนนี้ผมก็มีหลักฐานแล้วนะ ว่าคุณไถเงินพนักงาน
คุณไอซ์
ขอบใจเธอมากนะอิงฟ้า
เออ หมายความว่าไงคะ
อิงฟ้า เขาเป็นคนของผม โห น่ากินจังเลย ขายดีหรือเปล่าเนี่ย
ขายดีสิพี่ รวยกว่าทำงานบริษัทอีก
ดีจัง ไม่เหมือนบริษัทพี่ตอนนี้เลย
ทำไมล่ะคะ ขายไม่ออกเหรอ
ไม่ใช่เรื่องนั้นหรอก เรื่องคนงานต่างหาก AR AR ก็ลาออก ไม่รู้เป็นอะไรเหมือนกัน เนี่ยพอรับคนใหม่เข้ามา ก็ต้องฝึกงานเขาใหม่ ฝึกสอนเขาใหม่ ทำให้ผลิตสินค้าช้า พี่เนี่ยต้องคอยมาลุ้นทุกวันเลย ว่าแต่ละเดือนเนี่ยทำทันหรือเปล่า
อืม หนูว่า พี่ลองหาสาเหตุดูไหม ไม่ก็ลองถามพนักงานดูก็ได้
พี่ลองถามดูแล้ว แต่พอเรียกพวกเขามาถามนะ ก็มีแต่ก้มหน้าก้มตาทำหน้าจ๋อย แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไร
ดูเหมือนเขาจะกลัวพี่นะ
ใช่ แต่พี่ไม่ใช่ยักษ์นะ จะกลัวพี่ทำไม
งั้นเอางี้ดีไหม ให้หนูช่วยพี่สืบดีไหม
จริงเหรอ <laughs> แล้วอิงฟ้าจะทำยังไงอะ
อืม หนูจะปลอมตัวเข้าไปสมัครงานในบริษัท ถ้าไม่ลงสนามเราจะไปรู้ปัญหาได้ไงคะ
<laughs> แล้วร้านข้าวขาหมูล่ะ
อืม ก็ให้พ่อกับแม่ดูแลไปก่อน พี่อ่ะเป็นรุ่นพี่ที่คอยช่วยเหลือหนูมาตลอด ให้หนูตอบแทนพี่บ้างสิ จริงไหม อืม
ชิมสิ อร่อยปะเนี่ย
เสียใจด้วยนะ ที่นี่ยังไม่รับคน
คุณคะ ฉันอยากได้งานนี้จริงๆนะคะ ถ้าไม่ได้งานนี้ที่บ้านฉันคงอดตายแน่ๆเลยค่ะ คุณคะ คุณช่วยให้ฉันได้งานนี้เถอะนะคะ ถ้าคุณช่วยให้ฉันได้งานนี้ ฉันจะให้คุณหมดทุกอย่างค่ะ คุณอยากได้อะไรบอกฉันมาได้เลยค่ะ ฉันทำให้
คนก่อนหน้านี้ก็พูดแบบนี้ ขนาดว่าเขาเนี่ยยอมหักเงินเดือนให้ฉัน 20% ฉันยังไม่รับเลย
ฉันให้มากกว่าค่ะ
เหรอ ถ้าอย่างนั้นเธอยอมหักเงินเดือนของเธอให้ฉัน 30% ไหมล่ะ
โห มันเยอะมากเลยนะคะ ต้อง30%
งั้นก็แล้วแต่เธอก็แล้วกันนะ เธอรู้ไหม ที่นี่ใครใหญ่สุด ฉันนี่ไงใหญ่สุด อำนาจการรับคนการไล่คนออก อยู่ที่ฉันคนเดียว
อืมแล้วถ้าฉันตกลง ฉันจะได้เริ่มงานเมื่อไหร่คะ
สวัสดีค่ะเฮีย แหม เฮียก็ใจเย็นๆหน่อยสิคะ ฉันเป็นลูกค้าชั้นดีของบ่อนเฮียเลยนะคะ รับรองค่ะ ฉันไม่เบี้ยวเฮียแน่นอนค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย ทำไงดีเนี่ย
ที่แท้ ก็ติดการพนันนี่เอง
ผมสืบมาหมดแล้ว คุณติดการพนัน ติดหนี้บ่อนอยู่เป็นแสน คุณเลยคิดวิธีการหาเงิน โดยการไถเงินพนักงาน จนพนักงานของผมทนไม่ไหว แล้วก็ลาออกไป
คุณไอซ์คะ ฉันผิดไปแล้วค่ะคุณไอซ์ยกโทษให้ฉันเถอะนะคะ ฉันสัญญาค่ะ ว่าฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วนะคะ คุณไอซ์คุณไอซ์
คุณแอน คุณรู้ไหมครับ คุณทำให้บริษัทของผม เสี่ยงจากการโดนฟ้องร้องจากลูกค้า จนผมกินไม่ได้นอนไม่หลับ เป็นโรคกระเพาะ เป็นโรคเครียดก็เพราะการกระทำของคุณ แล้วอย่างนี้ คุณยังมีหน้ามากล้าขอให้ผมยกโทษให้คุณอีกเหรอครับ ทางเดียวที่ผมมีให้ คือไล่คุณออก ทีนี้คุณรู้หรือยังล่ะครับ ว่าที่นี่ ใครใหญ่สุด ไปครับ ออกไปได้แล้วครับ ไม่งั้นผมจะเรียกตำรวจมาจับคุณนะครับ
ไม่ค่ะคุณไอซ์คุณไอซ์อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะ
ไปครับ
ไม่ค่ะ ฉันไม่ไปคุณไอซ์ฉันไม่ไป
เชิญครับ
คุณไอซ์ปล่อยฉัน คุณไอซ์
ขอบใจเธอมากเลยนะอิงฟ้า ถ้าไม่มีเธอเนี่ย พี่คงแย่แน่ๆ
พี่ไอคะ วันหลังพี่ไอคงต้องเสียสละเวลาลงมาสัมภาษณ์งานเองแล้วมั้งคะ ปล่อยให้พนักงานสัมภาษณ์เองแบบนี้ มันจะเกิดช่องโหว่ให้คนขี้โกงได้นะคะ
อืม พี่เข็ดแล้ว ไม่เอาอีกละ
จบกันไปแล้วนะคะละครสนุกสนุกวันนี้เรามีคำถามมาถามด้วยนะคะคำถามมีอยู่ว่า พี่แอนหักเงินเดือนอิงฟ้ากี่เปอร์เซ็นต์ และเป็นจำนวนเงินเท่าไหร่ นี่ ถ้าใครรู้แล้วพิมพ์คอมเมนต์กันมาเลยค่ะ แล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ วันนี้ไปกันก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย